วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
งานเกษียณอายุราชการ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประภัสสร ฤทธิสุทธิ์ สังกัดสาขาวิชาการบริหารจัดการท้องถิ่นและการบริหารการพัฒนา คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ ประวัติส่วนตัว รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประภัสสร ฤทธิสุทธิ์ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายวิชัย ฤทธิสุทธิ์ มารดาชื่อนางประพิน ฤทธิสุทธิ์ ชีวิตครอบครัวมีบุตรหนึ่งคน ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบทับเจ็ดสิบสาม ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สำเร็จการศึกษาพยาบาลศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สำเร็จการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการศึกษาพิเศษ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำเร็จการศึกษา ปรัชญาดุษฎี สาขาการบริการพัฒนา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ประวัติการรับราชการ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ในสาขาวิชาการศึกษาพิเศษ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดำรงตำแหน่งรองศาสตราจารย์ ในสาขาวิชาการศึกษาพิเศษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตริตาภรณ์ ช้างเผือก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญจักรพรรดิมาลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทวีติยาภรณ์ ช้างเผือก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประถมาภรณ์มงกุฎไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประถมาภรณ์ ช้างเผือก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มหาวชิรมงกุฎ และผลงานและความภาคภูมิใจ คือการได้ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์และรองศาสตราจารย์
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแร แห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต